สวัสดีครับ ผมเมย์ Orbit Coffee Roaster นะครับทินกร กริยาครับ เป็นบาริสต้าแล้วก็เป็น roaster ของที่ร้านด้วยครับ ต้องบอกก่อนเลยนะครับ กาแฟ Specialty Coffee เนี่ย จริงๆมันมาจาก พวก มาตรฐานแล้วว่าคุณภาพแล้วก็คะแนนของเมล็ดมากกว่าครับ ไม่ได้บอกว่าร้านไหนมีเครื่องชง high-end หรือว่าอะไรเป็น special ขนาดนั้น แต่มันมีหลายเกรดนะครับ มีแบบ COE ด้วยก็คือ Coffee Cup of Excellence แล้วก็ 90 plus อะไรเงี้ยฮะพวกกาแฟที่คะแนนสูงๆ แต่มันเริ่มจากคำว่า Specialty ครับ ซึ่งมีคะแนนประมาณ 80 คะแนนขึ้นไปอย่างเงี้ยครับ ถึงจะเรียกว่า Specialty Coffee ได้ คำว่า specialty ที่เรานิยมใช้กันหรือว่าได้ยินกันบ่อยๆเนี่ยมันเริ่มต้นจากต้นน้ำเลยครับก็คือการหมักเลยครับตั้งแต่การ process การปลูกของเกษตรกรนะครับแล้วก็เข้ามาถึงมาตรฐานในการคั่ว สุดท้ายก็เป็นการชงครับแล้วก็ส่งให้ถึงลูกค้าทั้ง3องค์ประกอบน่าจะสำคัญเหมือนกันเลยครับ ส่วนใหญ่จะเป็นกาแฟไทยนะครับ 95% เลยในร้านจะเป็นกาแฟไทยส่วนใหญ่ก็จะเป็น farmer ที่เรารู้จักเกษตรกรโดยตรงอยู่แล้ว ก็คือสายพันธุ์หลักๆ ถ้าเป็นเกรดแบบว่ามาตรฐานหน่อยเป็น commercial grade ที่เป็นพรีเมียมหน่อย ก็จะเป็นสายพันธุ์ที่นิยมปลูกแล้วก็ให้ผลผลิตสูงๆ อย่างบ้านเรามันเรียกว่าคาติมอร์นะฮะ พวกคาติมอร์คาทุยอย่างเงี้ยครับ ก็ได้ผลผลิตสูง แต่รสชาติเขาก็ยังมีความเป็น nutty มากหน่อย ส่วนถ้าเราจะเจาะลึกๆในเรื่องของสายพันธุ์เลยที่ farmer ทางเกษตรกรผมทำก็จะเป็นพวกสายพันธุ์แบบลึกๆ เกชา พวกจาว่าพวกนี้ อันนี้จะค่อนข้าง ราคาสูงอะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้าเป็นไทยเลยก็ต้องบอกว่าก็ต้องมีตัวเลือกให้หลาย ๆ process อย่าง wash อย่าง honey อย่าง natural อย่างเงี้ยครับก็มีให้ครบเลยอย่างเงี้ยพอลูกค้าเข้ามาอย่างเงี้ยเราก็จะแนะนำได้ว่าเอ้ยพี่ดื่มยังไงมาดื่มแบบไหนมาบ้างอ๋อถ้าเป็นตัวนี้ผมแนะนำเป็น natural นะครับถ้าดื่มแบบนี้แนะนำเป็น wash นะครับอะไรอย่างงี้มากกว่าครับคือต้องมีตัวเลือกว่างั้นเถอะ ผมว่าพิสมัยคือชอบจนแบบว่าโดนก๊อปเต็มประเทศเลย <laughs> อันนี้แซวนะครับแซวคือพิสมัยมันเป็นกาแฟโอเลี้ยงที่ผมกินมาตั้งแต่ต้นนะครับซึ่งพิสมัยอ่ะ มัน base หลักมันไม่ใช่ specialty coffee อะไรที่เราคุยกันทั้งหมดนี่เลยคือเป็นกาแฟโรบัสต้าที่คั่วเข้มๆใส่น้ำตาลเข้าไปคือโอเลี้ยงอ่ะผมเอามาดีไซน์ใส่พวกนมอัลมอนด์ใส่พวก เขาเรียกว่าตังเมกรอบหรือว่าน้ำตาลแท่งขนมไม้อะไรพวกนี้เอามาเผาเอามา torch แล้วพอมากินกับนมอัลมอนด์กับมีนมวัวนิดๆผมว่ามันลงตัวมากแล้วก็กินเหมือนกินขนมไม่ว่าใครจะกินกาแฟได้ไม่กินกาแฟได้หรือว่าคนที่กินนมหรือไม่กินนมตัวนี้มันกินได้ครับผมก็คิดว่าไอ้ตัวนี้ผมกินก็สนุกดี คือมันเป็นวัฒนธรรมของไทยมากกว่าที่เรียกมันว่าเอสเย็นซึ่งชื่อเนี้ยมันเกิดมานานสักพักแล้วครับน่าจะ30 ปีได้ครับก็คือ espresso เย็นเนี่ยซึ่งมีกระทู้ดราม่ากันว่ามันไม่มีในโลกอะไรเงี้ยต้องถามกันหน่อยครับมันไม่ได้มีในโลกหรอกครับ dirty ก็เหมือนกันมันเกิดขึ้นที่ญี่ปุ่นอย่างเงี้ยแต่มันมีได้อะไรเงี้ยซึ่งบ้านเรามันคือกาแฟที่กินกับนมข้นนะเมื่อก่อนเขาเป็นพวกโอเลี้ยงใส่กับนมข้นใช่ไหมครับคราวนี้มันมีเครื่องชง espresso มันก็เปลี่ยน base ที่เป็นโอเลี้ยงมาเป็น espresso เท่านั้นเองมันก็เรียกว่าเอสเย็นซึ่งมันก็ไม่ได้แปลกอะไรสำหรับผมนะ ถ้าถามผมกันนะครับมันอยู่ที่ budget ครับซึ่งองค์ประกอบของผมอ่ะก็จะให้ความสำคัญต่างจากคนอื่นเนาะอันดับแรกก็คือให้ความสำคัญกับ Product หรือว่าพวกเมนูต่างๆกับรสชาติเป็นหลักอยู่ครับอันดับที่2ก็จะให้ความสำคัญกับบุคลากรนะครับทีมงานบาริสต้าอันดับที่3มาอุปกรณ์ครับแล้วอันที่4ก็จะเป็นพวกดีไซน์ร้านทั้งหมดแล้วก็5ก็ location ครับก็คือเราจะให้ย้อนแย้งกับคนอื่นเยอะหน่อยดังนั้นถ้าร้านสวยกับเครื่องดื่มอร่อยแล้วเรามี budget ที่พอมันควรไปคู่กันนะมันจะดีมากครับดีที่สุดแต่ถ้ามันมีสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่ต้องเลือกผมก็ต้องเลือกอุปกรณ์เพื่อจะทำให้ product ของผมดีที่สุดครับ ผมว่าผม เน้นเรื่องการจริงจังนะครับใส่ใจแล้วก็ตั้งใจทำสิ่งที่ผมทำนะเมื่อก่อนผมก็เป็นคนที่แบบไม่มีต้นทุนนะครับผมก็เป็นบาริสต้าอยู่ใน chain ร้านกาแฟไทยแล้วสุดท้ายก็สอบเข้าในแบรนด์ของอเมริกาครับผมก็มองอยู่ว่า 4-5 ปีที่ผมผ่านมาผมได้การ manage ร้านแล้วผมก็มองว่าผมจะมีร้านได้ไงอย่างเงี้ยผมก็เก็บเงินแล้วก็ตั้งใจเรียนแล้วก็ไปอยู่ ในแบรนด์อินดี้ของอเมริกาอีกแบรนด์หนึ่งก็เริ่มเก็บเงินมาตั้งแต่นั้นแล้วก็ฝึกฝนแล้วก็เข้าแข่งขันเพื่อได้เงินรางวัลและการันตีว่าถ้าทำร้านเนี่ย เราต้องมีโปรไฟล์ระดับหนึ่งร้านถึงจะอยู่รอดอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมจะบอกว่าผมก็ไม่มีต้นทุนอะไรนะครับทั้งหมดที่ได้มาผมว่าผมตั้งใจทำมันมากกว่า ทุกอย่างอยู่ที่ความตั้งใจมากกว่าครับ